จริงๆแล้วจังหวัดระนองเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพสูงนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยว ถ้าเราพูดถึง destination management ของ tourism ก็คือการบริหารจัดการพื้นที่เพื่อการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับจังหวัดระนองเนี่ยมีศักยภาพสูงกว่าหลาย ๆ แห่งนะครับเพราะว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นสิ่งจูงใจแล้วก็สิ่งเร้าใจให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางมานะครับ แต่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเรายังขาดการนำเสนอนะฮะซึ่งเป็นหลักการง่ายๆของการท่องเที่ยวเลยคือ ถ้าหากเราจะขายการท่องเที่ยว เราต้องให้ลูกค้าหรือผู้บริโภคหรือนักท่องเที่ยวเนี่ยรู้ว่าเรามีอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นการนำเสนอเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ถ้าเราเรียกกันในภาษาสมัยใหม่เราก็เรียกกันว่า marketing นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามีอยู่นะครับเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนาและอยากมา ผมยกตัวอย่างให้เห็นว่าระนองมีเกาะแก่งนะครับมีหาดทรายสวย มีธรรมชาตินะครับที่สวยงามมีป่าไม้ที่สมบูรณ์นะครับแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นประวัติศาสตร์ มีวัฒนธรรมนะฮะแล้วอีก อย่างหนึ่งซึ่งสำคัญที่สุดคือเป็นเมืองชายแดนด้วยนะฮะอันเนี้ยสามารถที่จะสร้างสิ่งที่เรียกว่า branding หรือว่าสัญลักษณ์หรืออัตลักษณ์ของตัวเองเนี่ยออกไปสู่ตลาดโลกได้นะครับ โดยที่ระนองเนี่ยมีสินค้าอยู่อย่างหนึ่ง ซึ่ง เรียกได้ว่าติดอันดับโลกก็คือบ่อน้ำแร่ร้อนนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเช็กหรือว่าแม้กระทั่งในประเทศจีนเองก็กำลังบูมในเรื่องนี้ เพราะว่าการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ เป็นการท่องเที่ยวที่เป็นตัวนำ lead line ของการท่องเที่ยวในปัจจุบัน ระนองมีทุกอย่างพร้อมนะครับ แต่ขาดการนำเสนอแล้วก็ขาดการบริหารจัดการขั้นพื้นฐานนะครับ สิ่งที่เรียกว่า quality in service และ destination management จะต้องถูกดำเนินการนะครับ ซึ่ง สองสิ่งเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อได้มีการ เรียกผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ หรือที่เราเรียกว่า stakeholders นะครับ คือภาครัฐ ภาคเอกชน ผู้ประกอบการผู้ลงทุน แล้วก็ภาคท้องถิ่นนะครับ องค์กรปกครองท้องถิ่น ทั้ง สาม หน่วย สามเส้าอันเนี้ยมานั่งคุยกันหารือกันเพื่อหาทางที่จะสร้างนะครับ demand นะครับหรือ สิ่งที่นักท่องเที่ยวต้องการ แล้วนำเสนอออกไป เราเรียกว่า integration marketing communication ตรงนี้นะครับ เท่านี้ระนองก็พร้อมนะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้อง มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากมายมหาศาลปีละ สิบ ล้าน สิบห้า ล้าน เป็น mass tourism ไม่ต้องถึงขนาดนั้นครับ ขอแค่เริ่มต้นปีละ หนึ่ง ล้านคนที่เข้ามาเพื่อใช้นะครับ facility หรือสิ่งที่เรามีรองรับในเรื่องของสุขภาพนะฮะการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เป็นกลุ่มเล็กๆ เป็น niche market เข้ามา แล้วใช้สถานที่ท่องเที่ยวเป็นไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมไม่ทำลาย สภาพแวดล้อมทางธรรมชาติไม่ทำลายสถานที่ท่องเที่ยวนะครับแล้วได้ประโยชน์กลับไปประโยชน์สองอย่างคือหนึ่งภาพสวยงามที่บันทึกไว้กับสองสุขภาพที่ดีกลับไป อันนี้ก็จะทำให้ระนองกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของโลกแล้วครับ
ในฐานะนัก marketing นะคะ มองเอ่อหลักการตลาดของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนองยังไงคะที่ระนองท่องสองแผ่นดินเนี่ยค่ะ
คือจริงๆแล้วมันตรงตรงใจอยู่อย่างที่ท่านผู้ว่าพูดนะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะสร้าง lead line บน branding ของระนองได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องทำ branding ของระนองให้เกิด โดยใช้คำว่าเมืองแห่งสุขภาพและประตูสู่เมียนมา อันนี้มันเป็นสองลักษณะที่เสริมกันอยู่ในตัวเองนะครับ คือได้ท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับ ท่องเที่ยวเชิงนิเวศแล้วยังเป็นประตูไปสู่เมียนมา ซึ่ง ปัจจุบันนี้ถ้าหากเดินทางไปทั่วโลกเนี่ยจะเห็นว่าเขาเอาระนองไปขาย โดยที่ระนองเราไม่รู้ตัวเลยนะครับ นั่นคือการดำน้ำแล้วก็การท่องเที่ยวชมธรรมชาติธรรมชาติตามเกาะแก่งนะครับ ต่างชาติรู้จักระนองในฐานะที่เป็นจุดแรกที่จะผ่านเข้าไปสู่แหล่งดำน้ำที่สวยงามแห่งหนึ่งของโลกบนทะเลอันดามันตอนเหนือนะครับ เพราะฉะนั้น เราควรจะเอาโอกาสอันเนี้ยกลับเข้ามาเป็นของเราแทนที่จะปล่อยให้เป็นของคนอื่นไปนะครับ การท่องเที่ยวในเชิงสุขภาพและประตูสู่เมียนมาอันเนี้ยต้องถูกทำให้เกิดขึ้นแล้วสร้าง demand มันขึ้นมา แล้วการตลาดตรงนี้มันจะต้องมีผู้ขาย ปัจจุบันนี้ระนองยังไม่มีผู้ขายนะครับ เมื่อระนองยังไม่มีผู้ขาย เราจะไปเรียกร้องให้นักท่องเที่ยวเกิดขึ้นเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรามีสินค้าเราตั้งอยู่กับที่ไม่ได้ไปวางบน shelf ไม่ได้อยู่ในตลาดท่องเที่ยวโลกนะครับ แล้วยังไม่มีการประชาสัมพันธ์ออกไปในลักษณะของ Indication Marketing Communication ตรงนี้มันก็เลยยังทำให้เกิดความช้าและไม่ต่อเนื่องครับ